Welcome back SK Auto Thai วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องบินรบประเภทหนึ่งที่ชื่ออาจไม่โดดเด่นเท่า F สิบหก Gripen หรือ Rafale แต่บทบาทและประวัติศาสตร์ของมันในโลกการบินนั้นลึกซึ้งมาก เราจะมาดู F ยี่สิบเจ็ด แบบละเอียดทั้งประวัติประสิทธิภาพมุมมองจากมุมของประเทศไทยความสามารถข้อเสียต้นทุนและการเปรียบเทียบเชิงจริงจังเพื่อให้คุณเข้าใจว่า F ยี่สิบเจ็ด จะมีคุณค่ายังไงในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทย ดูวิดีโอให้จบนะครับ เพราะตอนท้ายผมจะสรุปให้ชัดเจนว่า F ยี่สิบเจ็ด ยังมีความหมายอย่างไรในสนามรบยุคปัจจุบันของไทย ไปกันเลยก่อนอื่นต้องเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดก่อน fokker F ยี่สิบเจ็ด Friendship เป็นเครื่องบินจากเนเธอร์แลนด์ซึ่งออกแบบมาสำหรับการโดยสารระยะสั้นเป็นหลัก แต่ด้วยความแข็งแรงความมั่นคงและความเชื่อถือได้สูงจึงถูกดัดแปลงใช้ในงานทางทหารเป็นจำนวนมาก เวอร์ชั่นทางทหารเช่น F ยี่สิบเจ็ด Troopship ถูกใช้สำหรับการขนย้ายกำลังพลการลาดตระเวนสอดแนมและขนส่งสินค้าในหลายประเทศในเอเชีย เช่นอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์จุดเด่นของมันคือความสามารถในการขึ้นและลงบนทางวิ่งสั้น STOL ซึ่งเหมาะสำหรับพื้นที่ภูเขาและป่าไม้ สภาพภูมิศาสตร์ที่ตรงกับบริบทของไทยหลายพื้นที่ การออกแบบโดยรวมของ F ยี่สิบเจ็ด ใช้ปีกติดสูง High Wing ซึ่งให้ความมั่นคงในการบินเป็นอย่างดี ในสภาพอากาศแบบเขตร้อนที่มีกระแสลมและความปั่นป่วนสูง เช่นในประเทศไทยเครื่องบินแบบปีกสูงจะให้การบินที่นิ่งกว่า นอกจากนี้โครงสร้างล้อและชุดลงจอดถูกออกแบบมาให้ทนต่อการลงบนทางวิ่งที่ไม่ลาดยางได้ ดังนั้นลองจินตนาการว่ามีทางวิ่งชั่วคราวกลางป่าในไทย ที่ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ใหญ่ๆอาจจะเข้าไม่ได้แต่ F ยี่สิบเจ็ด สามารถลงและขึ้นได้โดยไม่สร้างความเครียดมากนักมาดูตัวเลขประสิทธิภาพกันบ้าง ความเร็วล่องประมาณ สี่ร้อยหกสิบถึงห้าร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ถือว่าเหมาะสมสำหรับเครื่องบินประเภทขนส่งเชิงยุทธศาสตร์ ระยะทำการ range อยู่ราว หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นซึ่งสำหรับประเทศไทยที่ความยาวจากเหนือจรดใต้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่า F ยี่สิบเจ็ด สามารถขับข้ามประเทศได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยนัก ด้วยความประหยัดของเครื่องยนต์เทอร์โบโปรบ เทอร์โบพรอป ทำให้ต้นทุนการดำเนินการต่อชั่วโมงค่อนข้างต่ำ น้ำหนักบรรทุกโดยทั่วไปราว ห้าพัน กิโลกรัม พอเพียงสำหรับการขนย้ายกำลังพลสินค้าเล็กๆการรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉินหรือการโทรอารอส่งเสบียง ความทนทานเป็นอีกจุดแข็งของ F ยี่สิบเจ็ด โครงสร้างอากาศยานทนทานมากสามารถสะสมชั่วโมงบินได้หลายพันชั่วโมงโดยไม่เกิดความล้าเชิงโครงสร้างอย่างรวดเร็ว ในสภาพแวดล้อมแบบเขตร้อนที่ความชื้นสูงและการกัดกร่อนเป็นปัญหา F ยี่สิบเจ็ด มีการออกแบบและการเคลือบที่ทนต่อการกัดกร่อนได้ดี จึงเป็นเหตุผลที่หลายประเทศในเอเชียใช้มันเป็นเวลานาน ประเทศที่ให้ความสำคัญกับสินทรัพย์ที่คุ้มค่าและใช้งานได้นานอย่างไทย จะเห็นว่าแพลตฟอร์มแบบนี้มีความเหมาะสม เครื่องยนต์หลักของ F ยี่สิบเจ็ด คือ Rolls-Royce Dart Turboprop ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เทอร์โบโปรบที่เชื่อถือได้มากที่สุด เริ่มติดเครื่องง่ายทำงานเสถียรและซ่อมบำรุงไม่ซับซ้อน ในสภาพแวดล้อมแบบร้อนชื้นแรงกดอากาศต่ำ เครื่องยนต์มักจะเจองานหนักแต่ Dart มีประสิทธิภาพและจัดการความร้อนได้ดี จำไว้ว่า F ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่เครื่องบินรบจู่โจมดังนั้นเราไม่เปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ของเครื่องบินขับไล่ แต่ในกลุ่มของเครื่องขนส่งขนาดเล็ก F ยี่สิบเจ็ด ถือว่ามีแรงขับและความน่าเชื่อถือในระดับต้นๆ ความสามารถในการปฏิบัติการบนทางวิ่งสั้นหรือทางวิ่งที่เตรียมไม่เต็มที่คือตัวชี้วัดสำคัญในงานยุทธวิธี และสำหรับประเทศไทยถือว่าเกี่ยวข้องมาก ภารกิจด้านโลจิสติกส์มักต้องการการลงจอดในพื้นที่ที่ไม่มีสนามบินขนาดใหญ่ เช่นการให้ความช่วยเหลือในภัยพิบัติ การปฏิบัติการชายแดนหรือการส่งเสริมหน่วยย่อยในพื้นที่ห่างไกล ดังนั้นหากกองทัพไทยเคยมี F ยี่สิบเจ็ด อยู่ในกองทัพมันคงเป็นอุปกรณ์ชั้นดีสำหรับภารกิจเหล่านี้ ความจริงที่ว่าหลายชาติอาเซียนนำไปใช้ก็ยืนยันว่ามันเหมาะกับภูมิภาคจริงๆ จากมุมมองของประเทศไทยถ้ามีการใช้งาน F ยี่สิบเจ็ด จะตอบโจทย์ได้หลายอย่างประเทศไทยมีภูมิประเทศหลากหลาย ทางเหนือเป็นภูเขากลางเป็นที่ราบลุ่มและทางใต้เป็นชายฝั่งการมีเครื่องขนส่งเทอร์โบโปรบที่ยืดหยุ่นจะช่วยในงานหลายรูปแบบ เช่นการส่งกำลังพลในพื้นที่ป่าการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินการลาดตระเวนชายฝั่งเมื่อติดตั้งอุปกรณ์พิเศษ และงานสอดแนมชายฝั่งเล็กๆกองทัพไทยมักให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือ ความอึดและต้นทุนในการปฏิบัติการมากกว่าแค่ความเร็วสูง หากโลจิสติกไม่แข็งแกร่ง อำนาจการบินที่มีกำลังรบสูงก็อาจไร้ผลได้ เรื่องราคาก็สำคัญ F ยี่สิบเจ็ด เป็นเครื่องบินยุคก่อนไม่ได้ผลิตใหม่แล้วบางช่วงที่ยังอยู่ในสายการผลิต ราคาต่อเครื่องอยู่ราว หกถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ขึ้นกับการติดตั้งและตัวเลือกต่างๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ผ่านการปรับปรุงหรือเครื่องที่ซื้อจากตลาดมือสอง ราคาลดลงเหลือประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสำหรับประเทศที่งบจำกัดเป็นทางเลือกที่ถูกกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องสมัยใหม่ หลักการคือคุณได้แพลตฟอร์มที่เชื่อถือได้ในต้นทุนที่ต่ำ แต่มีเงื่อนไขเรื่องการหาอะไหล่และการอัปเกรดที่จะเพิ่มภาระในระยะยาว สิ่งที่ต้องเข้าใจคือ F ยี่สิบเจ็ด ไม่ได้เป็นคู่แข่งของเครื่องขับไล่สมัยใหม่ มันคือเวอร์ชัน Workhorse ของกองทัพการเปรียบเทียบกับ F สิบหก Gripen หรือ Rafale ไม่มีความหมายเพราะหน้าที่ต่างกัน แต่คำถามที่น่าสนใจคือปัจจุบันมันยังมีความหมายสำหรับกองทัพไทยหรือไม่ คำตอบขึ้นกับความต้องการ หากต้องการขนส่งขนาดใหญ่หรือความสามารถในการใช้งานในสภาพการรบหนัก กองทัพมักเลือกเครื่องรุ่นใหญ่กว่าเช่น ซี หนึ่งร้อยสามสิบ หรือรุ่นทดแทนสมัยใหม่ แต่สำหรับภารกิจขนาดกลางที่ต้องการความคล่องตัวและต้นทุนต่ำ F ยี่สิบเจ็ด ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หนึ่งในเวอร์ชันที่โดดเด่นคือรุ่นลาดตระเวนทางทะเล Maritime Patrol ซึ่งสามารถติดตั้งชุดตรวจจับเรือหรืออุปกรณ์ต่อต้านเรือดำน้ำได้ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่ความปลอดภัยทางทะเลมีความสำคัญมากขึ้น ประเทศไทยที่ต้องดูแลทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย หากมีเครื่องแบบนี้จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการเฝ้าระวังและตอบสนองต่อภัยคุกคามทางทะเล ประวัติการให้บริการของ F ยี่สิบเจ็ด ในหลายประเทศแสดงให้เห็นความคงทนและใช้งานได้นาน อินโดนีเซียใช้งานหลายสิบปี ซึ่งเป็นหลักฐานว่าแพลตฟอร์มนี้ทนต่อสภาพความโหดร้ายขององค์การใช้งานจริงได้ดี ในไทยสภาพอากาศแบบมรสุมและความชื้นสูงอาจเป็นปัญหาสำหรับอากาศยานหลายรุ่น แต่โครงสร้างที่แข็งแรงของ F ยี่สิบเจ็ด สามารถรับมือได้ดี ในเชิงตัวเลขฝีเท้าสูงสุดของ F ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก นอต หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง เพดานใช้งานราว สองหมื่นห้าพัน ฟุต ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจทั่วไป เครื่องยนต์เทอร์โบโปรบทำงานได้มีประสิทธิภาพในระดับความสูงนี้ ในภารกิจที่ต้องบินระยะยาวหรือลาดตระเวน ทางเลือกของ F ยี่สิบเจ็ด ทำให้ลูกเรือไม่เหนื่อยล้าจากการสั่นสะเทือนมากนัก ซึ่งเป็นจุดที่นักบินและลูกเรือมักชื่นชอบ ด้านความจุและความหลากหลายในการใช้งาน F ยี่สิบเจ็ด สามารถบรรทุกทหารได้ราว สี่สิบถึงห้าสิบ นายเหมาะสำหรับการขนส่งกำลังพลการอพยพดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินหรือส่งเสบียงในภารกิจช่วยเหลือภัยพิบัติ